สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ กระทรวงวัฒนธรรม บริษัท DC Consultant เสนอ D Ambassador รายการเรียลิตี้ความดีครั้งแรกของประเทศที่เปิดเวทีค้นหาเยาวชนต้นแบบ ผู้ที่จะมาปลุกพลังความดีในหัวใจของคนไทย เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคม มาร่วมกันวาดอนาคตประเทศไทยด้วยหัวใจเยาวชน กับทูตความดีแห่งประเทศไทย D Ambassador เปิดเวทีความดีโดย โครงการทำดีทุกวันจาก dtac Nokia C7 บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ D Ambassador ครับวาดอนาคตประเทศไทยด้วยหัวใจของเยาวชนนะครับเรียลิตี้โชว์ความดีครั้งแรกของเมืองไทยครับ เราออกไปทำการค้นหาน้องๆเยาวชนจากทั่วทุกภาคของประเทศนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นตัวแทนทูตความดี ขยายพื้นที่ความดีออกไป และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่นะครับสำหรับภารกิจที่น้องๆเขาอาสาเข้ามาในการเปลี่ยนแปลงประเทศนั้นเป็นปัญหาระดับชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุจริตคอร์รัปชันท้องก่อนวัยอันควร แล้วก็เรื่องของยาเสพติด แต่ว่าน้องๆเหล่านี้พยายามและทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ ความพยายามของพวกเขาจะสำเร็จหรือไม่ คุณผู้ชมจะเป็นผู้ตัดสินครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับบรรดาน้องๆทูตความดีก็ได้ถูกทดสอบกับภารกิจสุดท้าทายครับ นั่นก็คือการลงไปบันนังสตาจังหวัดยะลา ด้วยเครื่องบิน 430 นะครับ แต่ดูเหมือนว่าน้องๆบางคนเขายังมีสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ
โปรเจกต์นี้ไม่ใช่โปรเจกต์เล็ก ๆ เราทำความดีเพื่อประเทศไทยเลย
ใช่
นะฮะดังนั้นสิ่งที่อยากให้น้องๆทำตอนนี้คือพรุ่งนี้เลยอะ
ครับผม
ที่จะเกิดขึ้นก็คืออย่างที่พี่โจกับพี่ภูมิได้บอกไปแล้วลงไปที่ยะลานะฮะอยากให้น้องๆไปรับรู้ถึงปัญหาที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นวิธีที่เราจะลงไปตรงนี้เนี่ยเราก็จะลงแบบ
ครับ โอ้ก็ เราก็จะนั่งเป็นเครื่องบินทหารใหญ่เลยนะครับที่เขาเรียกว่าเครื่องบิน C-130 ก็เป็นเครื่องบินที่ขนทหารแล้วก็ขนศพมาแล้วครับ
นะครับใครที่นึกภาพเครื่องบินไม่ออกคือจะเป็นลักษณะของเหมือน ในภาพยนตร์ที่ขนทหารเราจะไปรบอย่างนั้นเลยนะไม่มีที่นั่งยืนกันไป
ไม่ได้เป็นไม่มีที่นั่ง
แล้วก็โรยตัวกันเลยปั๊บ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 อย่างนั้นเลย
ใช่ ครับ
นะฮะ
เราก็จะให้น้องโรยตัวมาทีละคนทีละคนนะครับ
ซึ่งเราจะทิ้งตั้งแต่กรุงเทพแล้วก็ยาว
แล้ว ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวน้องไปเจอกันที่ยะลานะครับ
ว้ายเราเล่นแต่ว่าซีเรียสเลยว่า
เออ
พรุ่งนี้ภารกิจนี้น้องทุกคนจะต้องลงไปทำนะฮะใครที่อาสาสมัครพร้อมจะลง ไปรับรู้ปัญหารวมถึงการแก้ปัญหาที่ภาคใต้จังหวัดยะลา ยกมือครับ
โอ
โอ้โห้
ยไม่น่าเชื่อ
แต่ ในเมื่อเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะเสี่ยง
มี2อย่างที่ทีมงานอยากให้น้องๆทำกัน
ครับ
นะครับ อย่างแรกก็เลยก็คือให้โทรหาที่บ้านนะครับ ให้บอกกับที่บ้านด้วยแจ้งให้ท่านทราบนะครับ คุณพ่อคุณแม่ว่าต้องทำภารกิจอะไรบ้าง นะฮะและอย่างที่2ก็คือเราจะมีเป็นเอกสาร
ครับ
ให้ลองอ่านดูและพิจารณาได้นะครับ เพื่อเป็นการเซ็นยินยอมว่าโอเค ตัดสินใจไปเองแล้วนะ แล้วก็จะไม่สามารถที่จะมาเอาผิดกับทางรายการทีวี หรือว่าทีมงานได้ แล้วก็ไม่เอาผิดกับทหารก็ไม่ได้
ใช่ทางกองทัพ
ถ้าในกรณีที่เกิดเหตุที่เราไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้น
ครับ
คือมันไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดเหมือนกับบางทีเขาถ่ายเฉพาะทหารใช่ไหมล่ะทหารแล้วก็มีภาพโดนยิงมีภาพแบบไปตรวจสอบคดี ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหมดเลยนะคะ ถ้าให้พี่ไปดูในรูปที่อยู่ในคอมมีน่ะคือพี่จะเห็นได้เลยว่ามันเป็นรูปเหมือนคนทั่วๆไปอ่ะมันไม่ได้มีอะไรเลย
หนูเข้าใจว่าทหารก็คือต้องการจะป้องกันคือคุ้มภัยให้เราเต็มที่มินจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับที่เราดูในหนังที่มันเหมือนกับแหล่งซ่องสุมไม่ใช่ มันเป็นแค่หมู่บ้านเล็กๆอยู่กันแบบปกติเพียงแค่เหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้น
คนไทยยังกลัวพื้นที่ในประเทศไทยกันเองเลยแล้วจะอยู่ได้ยังไงยังกลัวพื้นที่ในประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อพรุ่งนี้มีกิจกรรมฮะแล้วพอดีต้องเดินทางครับลงใต้ปัตตานีฮะ คือจริงๆอ่ะเขา คือจริงใจจริงๆอะจ๊อบอยากไปนะแต่ จ๊อบจะขออนุญาตพ่อฮะเพราะว่ามันพูดจริงมันก็แบบอันตรายฮะ ฮะ พ่ออึ้งฮะ <laughs> พ่อก็แบบ แล้วใครจะดูแล
มันเหมือนว่าณวินาที ที่สามพิธีกรน่ะ โผล่ขึ้นมาตอนนั้นเซอร์ไพรส์มากก็คือเซอร์ไพรส์มากที่ว่าแบบ เซอร์ไพรส์มากที่ว่าแบบ ฮะ อะไรเดียเราสลัมตัวไปเรื่องอะไรวะเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบได้มี่กับน้องมีนเนี่ย เขาช่วยให้แบบว่าเราลดความกลัวนะเหมือนว่าได้คนในพื้นที่ที่แบบทำให้เราเห็นอีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แบบว่า เรามองแค่ว่ามันน่ากลัวมีการปะทะอะไรเงี้ย ตรงนั้นน่ะเราใช้ใจเลย ไปกับไม่ไป เราดึงมาเลยว่าไปไม่ไปไปไม่ไปไป แล้วผมไม่เปลี่ยนอยู่แล้วพี่ผมไม่เคยเปลี่ยน
สิ่งที่เขาพูดจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ เป็นเครื่องรับประกันให้เราปลอดภัยนะครับเขาบอกว่ามันก็อาจจะเกิดได้ทุกเมื่อ แต่ทุกเมื่อเนี่ยมันไม่ได้บ่อย แต่เขาไม่ได้บอกว่ามันจะไม่เกิด เขาไม่ได้รับประกันเรื่องความปลอดภัยให้เราใช่ไหมครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดอะคือเขาที่นั่นอะเขารอเราอยู่ สิ่งที่เราควรจะทำคืออะไรล่ะ มันก็ยิ่งตอกย้ำว่ามันยิ่งน่าไป มันเป็นสิ่งที่ยิ่งน่าสนใจอะ
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของน้อง ๆ ทั้ง 24 ชีวิตนะครับ เพราะว่าพวกเขาต้องไปขึ้นเครื่องบิน 430 เดินทางไปยังอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา ตื่นเต้นกันน่าดูครับ แต่ว่าบางคนก็วิตกกังวลเรื่องความปลอดภัย เราไปเอาใจช่วยน้อง ๆ กันดีกว่าครับ
<laughs> ตื่นเต้นใจเต้นนิดนึงเพราะว่าเมื่อเช้าข่าวก็ออกมาเปิดข่าวทิ้งไว้ค่ะเขาบอกว่าที่ภาคใต้มีคนตายเพิ่มอีกแล้วก็เลยโอ้โหเป็นขวัญและกำลังใจมาก <laughs> แต่ก็อยากไปค่ะว่ามีโอกาสไปถ้าเราไปเองก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสไปไหมค่ะ
คือได้ยินน้องน้องที่เขามาจากปัตตานีที่เขาพูดเมื่อวานเนี้ยรู้สึกเลยว่า เออมันไม่น่าจะเหมือนในข่าวนะเรารู้สึกได้ว่า ในไอสังคมไทยก็แบบว่าไป ไอ้นี่มากเกินไปกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเงี้ยไปกลัวกลัวมากเกินไปทำให้คนเขาในพื้นที่เขาแอบน้อยใจนิดนึงเงี้ยฮะ
สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นไหมคะว่ากำลังจะต้องไปแล้ว ตื่นเต้นป่ะ
เต้นครับ
ค่ะ เลยต้องมาเฉลยค่ะ เครื่องไม่มี เพราะว่าต้องลงไปรับสองเจ้าหน้าที่กู้ระเบิด ที่เสียชีวิตนะคะ ก็สักประมาณ10เกือบ11 โมงเลยค่ะ เครื่องคงจะขึ้นมาก็คือลงไปตั้งแต่เช้า ก็เลยเป็นอันว่า ฟาวทุกคนนะคะ แต่ว่า คงหายตื่นเต้นได้แล้วนะคะ
การเดินทางไปจังหวัดยะลา เป็นการทดสอบความกล้าหาญของน้องๆ ที่จะเป็นทูตความดีแห่งประเทศไทย ที่จะทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม โชคดีที่เครื่องบินของกองทัพอากาศไม่ว่าง จึงไม่ต้องลุ้นเรื่องความปลอดภัย แต่ถ้าเครื่องว่างเมื่อไหร่แล้วก็ ทุกคนได้มีโอกาสลงไปสัมผัสชีวิตจริงของพี่ๆน้องๆใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอน ซึ่งน้องๆทุกคนก็สอบผ่านด่านนี้ไปได้ ต้องขอชื่นชมจริง ๆ ครับ
เรา